เราไปทำกินเองเลยตัดเป็นท่อนแล้วก็
มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะ
เอา
เป็นบอมมะขาม
มะขามห่อ
ถ้าไม่ใช่ว่าง่ายนะคะ
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่า คุณจะลงได้ทุกสภาพผิวน้ำมันก็ไม่ใช่นะ ถ้าคุณไปลงแบบว่าดินทรายมันจะเป็นไหมไม่เป็นนะ มันต้องร่วน
เห็นไหมเขาปลูกเขาขึ้นรั้วตรงลูกช้างอ่ะ
ครับผมตามรั้วครับผม
จ้าใช่ใช่ใช่
ครับครับเอาผ่าน
เขามี
ต่อไป
นะครับ
ทำยาเยอะแล้วเขาปลูกเขาเสร็จ
อ้าว ตัวนี้นะครับ
อันนี้หายากถึงยากที่สุด
ใครตอบถูกครับ
นี่เหมือนดาวเหมือนดาวกระจายดาวอะไร
ครับ
เห็นนะ
อ่ะ
บอกมาค่ะ
เดี๋ยวให้ตอบก่อน
โกจุลา ก็อ่านแล้วอ่ะ
ครับอันนี้กรวดจุฬาลัมพาครับ
นี่เหมือนแมงดาจัง
อันนี้เข้าในยาตำรับของวัดคำประมงนะครับยามะเร็งแล้วก็เข้าในยาตำรับ
แล้ว
ยาหอม
ยาหอม ครับหาไปปลูกไว้เลยครับตัวนี้ครับผม
นี่นะ ฤทธิ์สีดวงจมูกไซนัสโพรงจมูกต้องรักษาด้วยตัวนี้ละค่ะ
ครับ ครับ อันนี้หอมนะครับ ครับ
ต้นนี้เวลาโตประมาณนี้โต
โกฐจุฬาลัมพา
โกดลำพา
ประมาณนี้แล้วจะออกดอกแล้วลูกจะร่วงเต็มไปหมดเลย
เป็นไม้พุ่ม จะเหนียวเหนียวครับ มันดอกกัญชาใช่ไหม
โอ้ไม่
ลักษณะมันจะเหนียวเหนียวอ่ะครับไม่มีขน
อยากเด็ดเลยนะเนี่ยขอบอก
เอาไปทำไงไปทำยา
ครับ ไปเข้ายาตำรับครับยามีตำรับที่บอกแล้วก็วัดคำประมง
ก็ เอายอด สักอันหนึ่งนะ
จะเข้าในตัวนี้ด้วยครับ
คะ แบ่งกันค่ะนิดเดียว
มันเป็นยาดม
ให้กินเลยไม่ต้อง
ครับ
เดี๋ยวกินแมงดายังไม่หมดก็ปากเลย
ให้กินเลยเพราะว่าอันนี้เราทำเป็นยาลมมาก
เออมันจะ
ครับ
ไปทางนี้หอมมาก
หอมเหรอ
ไม่แบ่งกันดูเห็นไหมครับอย่างหอมครับ
กิน เลยค่ะเพราะว่านี้ทำยาลมรักษาเจียใจโดยเฉพาะ
ครับ
โกดลำพา
จมูก มันขึ้นจมูกมันจะซ่าๆขึ้นไป
คล้ายๆไม้ประดับครับดูนะครับโกฐจุฬาลัมพาครับ
อืมใช่เหมือนดอกดาวกระจาย
หาไปปลูกไว้เลย
เอาไปเป็นแปลงเลยนะ
ครับ
เอาแค่สักแค่เอาไปสักแค่ต้นเดียว
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันโตลูกมันจะร่วงเต็มหมดเลย
ตำรับของวัดคำประมงมะเร็งครับมีตัวนี้
ต้องเก็บไว้ให้รักษาไว้ให้ดีมันหายาก
ครับ อนุรักษ์ไว้ครับ
มีไม่กี่ต้นละค่ะโดนทำร้ายหมด
อ้าวตัวต่อไป ผมไม่รู้นะตัวนี้
บงกฎ
บงกฎค่ะว่านบงกฎนะคะ
ค่ะบ้านมงกฎ
อันนี้ว่านบงกฎเป็นว่าน
มันสาวน้อยปลาแป้น
ไม่ใช่ค่ะมันเป็น เขาเรียกว่าพืชตระกูลบอน
มันก็เหมือนอู่หลงเนาะ
มันจะมีหัวขาวๆอยู่ข้างล่างใช้หัวทำยา
อืม เออ
นะคะใส่ลูกประคบก็ได้
มันสวยนะลายสวย
เป็นไม้ประดับครับ
แต่จริงๆแล้วมันมีหัวใหญ่ประมาณเนี้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ชอบสีเพราะว่ามันเป็นไม้มงคล
สีมันสวย
นะคะ
เป็นไม้ประดับด้วยครับ
คำว่าบงกฎหมายถึงอะไรอะ มรกตแก้วแหวนเงินทองที่มันจะเข้าบ้านเราเนี่ยแล้วก็เขาก็กวักอย่างเงี้ยเห็นไหมสวยงาม
มรกต สีมรกต
เราก็เลยไม่ตัดทำยาไม่เสียดาย
สี
แม้กระทั่งใบเขาหักเราจะต้องเอาไปเสียบในแจกันเลยสวยงามสวยงาม
สีนี้เขาเป็นสีมรกต
ครับสีเขาสวยครับ
ใช่ สวยบงกฎ
ค่ะสีสวย ค่ะว่านบงกฎ
กับอู่หลงนี่เหมือนกันไหมเนี่ย
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนคนละตัว
ครับ
ตรงไหนเนาะเดี๋ยวไปดูหน่อยดิ
แก้อะไรคะ
แก้ฟกช้ำดำเขียว
อืม
เนี่ยนะคะ
เคยทำลูกประคบ
เป็นพวกว่าน
ลูกประคบก็ได้เป็นว่านเนี่ยจะทำน้ำมันได้ดีแต่เสียดายดอกเสียดายใบ
แต่เสียดาย เพราะว่าสวยครับส่วนมากเลยไม่ไป
ก็เลยไม่ทำ
ไปทำเขา
ทำกันสวยครับ
ค่ะ เสียดายค่ะต่อไปมาทางนี้
ครับ ผ่านนะครับ อันนี้เป็นของที่หมออ๊อดตัวนี้
นี่แหละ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 อันนี้
เพิ่งเจอ
เหี่ยวเหมือนเจ้าของเลย
ใครบอก
อืม
นี่คือเราไปขุดมาจากป่า
อ๋อ
ก็หายากนะครับ
ภูเขาทองนะเนี่ย
นี่
นี่หายากมากเลยนะ
ลูกแรก
เขาจะมียางนะครับ
อืมยายเคยมีแต่ไม่รู้จัก
ลูกม่วง
เรียกว่าต้นข้าวสาร
อืม อ๋อ
นะคะหรือว่าดอกข้าวสารเนี่ยค่ะดอกมันจะเป็นเล็กๆนี่เล็กๆนิดเดียว
ข้าวสารดอกเล็ก ครับจะหอมนะครับดอกหอมครับ
และดอกหอมมาก
อืม
นะคะ เขาจะใช้รากไปปรุงยา